เนาะ สวัสดีจ้าตัวเนาะ อย่ายังเอานะ สวัสดีจ้าตัวเนาะ เดี๋ยวพาทุกท่านมาพบกับการเตรียมการก่อนที่จะออกขายลอตเตอรี่ แผงอุปกรณ์ก็มีแผง มีแม็ก แล้วก็เรียงหวยจัดหยิบเป็นใบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแม่เขาก็จัดเรียงแล้วก็ทำการเป็นเรฟแล้วก็แม็กทีละ 3 อัน เพราะว่าแผงมันเล็กมันไม่พอครับ เพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้ครับ จากสุรินทร์มาถึงจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถึงกินข้าวเสร็จแมสยังไม่ถอดเลยนะครับ ก็ทำการเพ่งเล็งอยู่ แปะเสร็จก็พรุ่งนี้ก็ทำการออกไปหาลูกค้าประจำก่อนที่เขาสั่งเลขตามบ้าน แล้วก็ทำการให้ลูกค้าประจำเลือกก่อน แล้วก็ส่งเลขที่สั่งไว้ให้ก่อนครับ สิทธิ์ของ member ครับก็คือลูกค้าประจำนี่ครับเป็นอาชีพขายฝันแม่ทำมาประมาณ20 กว่าปีนะครับ ตั้งแต่ผมเด็กๆอายุ11 ปีตอนป.5 สมัยก่อนไปขายอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ แถวปากน้ำครับ ขายปากน้ำเกือบ10 ปีนะแม่เนาะ แม่นะ ขายปากน้ำเกือบ10 ปี แล้วก็ย้ายไปขายแถวปราจีนบุรีครับนิคม304โป่งไผ่ครับ เพราะว่าลูกชายคนโตพี่ชายผมมาทำงานแถวนี้ครับ เขามาลองบุกเบิก ก็แนะนำให้แม่มาถ่ายแถวนี้ครับ ตอนนี้มาปราจีนก็ประมาณสัก5 ปี 5 ปีก็โอ้จริงแม่ก็ขายมาหลายปีแล้วพี่โอนกระเมงนะ ตั้งแต่ผมป.5 ก็ประมาณ11 ปีตอนนี้ผมก็31 ปี20 ปีพอดี แม่ขายลอตเตอรี่ก็คือ ตั้งแต่ลูกเรียนเล็กๆทั้ง3 คนครับพี่ชายเรียนจบผมเรียนจบ แล้วก็น้องสาวเรียนจบ ทั้ง3 คนเนี่ยครับ อาชีพขายลอตเตอรี่ก็เป็นอาชีพเสริมช่วยให้ลูกแม่มีรายได้ส่งรายเดือนรายอาทิตย์ให้ลูกเรียน ส่วนรายได้ไอ้หลักๆก็มาจากพ่อบ้าง ค่าเทอมมันก็มาจากพ่อ ค่าใช้จ่ายรายเดือนก็มาจากแม่ครับนี่นะครับ กลับไปก็ทำนาทำไร่ทำอ้อยครับทำหลายอาชีพครับไม่งั้นไม่พอครับลูกเรียน3 คน ตอนนี้ก็เรียนจบหมดแล้ว แม่ก็ยังขายอยู่ เป็นอาชีพที่เขารักครับ เขาขายแล้วเขามีความสุขครับเขาอยู่บ้านแล้วเขาเหงาครับ มานี่ก็ลูกค้าหลักๆของแม่ก็จะเป็นพวกยายๆตาๆที่ได้นั่งคุยกันครับ นะครับ ตลาดของแม่ก็คือนั่นแหละครับ บริการคนที่ต้องบอกว่าคนที่ซื้อดิจิตอลไม่เป็นนะครับ บางคนก็ซื้อเป็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับดิจิตอลมันไม่ได้ซื้อกันง่ายๆครับ ใคร เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นก็ซื้อไม่ได้ครับ นี่นะครับนี่คือสภาพความเป็นอยู่เวลาขึ้นมาขายหวยจังหวัดปราจีนบุรีนะครับในห้องก็ไม่มีอะไรมากครับก็มี ราวตากผ้า หม้อข้าวกาต้มน้ำตู้เย็น ที่นอนก็จะเป็นที่นอนนะครับเป็นเบาะครับนอนตรงนี้ที่แม่ครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผม ก็มีพัดลมตัวหนึ่งครับห้องเช่าก็เช่าอยู่ห้องเดือนละ 1,500 ครับ ก็ถือว่าสมราคาครับถือว่าเขาได้ห้องกว้างครับเดือน 1,500 ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับเมื่อเทียบกับรายได้ที่เราได้ครับ ก็พอเหลือไปใช้จ่าย ต่องวดต่อเดือนอยู่ครับอุปกรณ์ของผมก็เป็นมอเตอร์ไซค์ครับรุ่นใหม่หน่อย แม่ก็จักรยานครับปั่นไม่ได้ไกลมากครับปั่นอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงแถวนี้ครับ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็น หลักๆก็จะเป็นแบบหมู่บ้านครับชาวบ้าน ก็มีโรงงานบ้างพนักงานมีหอพักอะไรเงี้ยครับหมู่บ้านจัดสรร ก็ ยังเป็นธรรมชาติอยู่เป็นไร่อ้อยและ ไร่มันสวนยูคาอยู่ นี่ครับให้ดูบรรยากาศการเตรียมการครับก่อนคนขายลอตเตอรี่จะออกไปขายก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ